สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็ มารีวิวรอบคันให้ลูกค้าได้ชมนะคะ เมื่อวานได้พ่นสีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเวลาช่วงเย็นนะคะ เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ลูกค้าชมนะคะ วันนี้นะคะเราก็ มาถ่ายให้ลูกค้าชมแต่เช้าเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นคันที่ลูกค้าสั่งจองนะคะ เป็นคันที่ลูกค้าสั่งจองนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะทำกระบะอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็เป็นลูกค้านะคะ จังหวัด ขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นน่าจะเป็นขอนแก่นนะคะ นี่นะคะ มาดูรอบคันกันนะคะ คันนี้เป็นกระบะไม้เปิดข้างได้3ด้านนะคะ เปิดข้างได้3ด้านเป็นไม้สะเดานะคะ แต่เราขัด นะคะ ทุกขั้นตอนไม้เป็นไม้ใหม่นะคะ เป็นไม้ใหม่ พื้นเพลินคือทำใหม่หมดนะคะ จะประมาณนี้นะคะ นี่ข้างนี้ก็จะประมาณนี้เลย เปิดได้3ด้านนะคะ เปิดได้3ด้าน คันนี้ลูกค้า สั่งจองเป็นหัวกับ พื้นนะคะ ที่เปิดจองไปนะคะ ไม่มีกระบะ ตอนนี้ลูกค้า ให้ทำกระบะเพิ่มเติมนะคะ เกียร์เกอร์เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็ตัวนี้เป็นมันไม่มีนะคะ แต่นี้หนูทำใหม่เหล็กทำใหม่หมดนะคะ ข้างหน้าให้สวย นะคะ สีลูกค้าสั่งเป็นสีน้ำเงินเขียวแดงนะคะ ข้างหน้าขอให้มีเขียวนะคะ เราก็จัดให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยๆเลย นะคะ อันนี้ก็ คันนู้นก็เดี๋ยวจะส่งนะคะ อันนี้ก็รอจะส่งลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะทำเสร็จเหมือนกันนะคะ รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาให้ลูกค้าชม คันแต่ละคันที่มานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่สวย นะคะ แต่เราก็พยายามทำให้มันสวยให้มันดีนะคะ คันนี้ลูกค้าก็เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้าจังหวัดแพร่นะคะ คันนี้ เป็นไม้ใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นกระบะเปิดได้3ด้านเหมือนกันนะคะ มีระบบไฟครบนะคะ ลูกค้ารอสั่งเครื่องนะคะ รอฟังวันนี้นะคะ ว่าลูกค้าจะให้รอสั่งเครื่องเองหรือว่า ให้ทางร้านสั่งให้นะคะ แต่เบื้องต้นก็คือเมื่อคืนคุยกันแล้วว่าจะให้ทางร้านไปซื้อให้นะคะ ไปสั่งให้ นะคะนี่ นะคะ ไม้ โดนแดดแล้วสวยกิฟเลยนะคะ สวยเลย นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถมือสองลูกค้า จองตั้งแต่ยังไม่ได้ทำกระบะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราเลย ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนโอนมัดจำก่อนนะคะ แล้วก็บัญชีเดียวที่เราจะโอนเข้าก็คือเป็นชื่อสุพรรษามีดีนะคะ คือชื่อหนูเองนะคะ เป็นบัญชีเดียวนะคะ ไม่มีบัญชีอื่น เพราะตอนนี้นะคะ มีมิจฉาชีพนะคะ ทักไปหาลูกค้าเยอะมากนะคะ ว่า ให้ เอารถเอาอะไรไปอย่างนี้นะคะ ทางร้านพยายามจะให้ลูกค้าติดต่อแค่ทางช่องทางเดียวก็คือเบอร์หน่อยนะคะ เบอร์ 0809175382 นะคะ เพื่อให้ ลูกค้านะคะจะได้ไม่โดนใครหลอกนะคะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าโทรมาหาร้านเรานะคะ จะมีแค่หนูกับแฟนเท่านั้นที่รับนะคะ จะไม่มีเสียงอื่นเลยนะคะ ไม่มีเสียงอื่น จะมีแค่เสียง หน่อยกับเสียงหนูเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เราจะส่งลูกค้าจังหวัดแพร่นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องดูอีกทีว่าเขาจะสั่งเครื่อง ให้สั่งเครื่องไหมนะคะ เป็นลูกค้าอยากได้140นะคะ อันนี้ก็ รอโอนมัดจำนะคะ แต่ลูกค้าก็ยังไม่ได้โอนนะคะ อันนี้ก็เป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้า มีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็คงจะต้องลงใหม่นะคะ เพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้โอนมาเนาะ เพราะว่าเห็นเป็นเทศกาลไหมคะ ก็ไม่ว่าอะไรเนาะ บางทีอาจจะยังไปเยี่ยมเที่ยวหาญาติหรือพากันไปสังสรรค์อยู่นะคะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็พามาชม อันนี้ก็ยังว่างนะคะ ยังว่าง อันนี้ก็เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยว คันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ คือรีวิวตอนหนูไปถึงบ้านลูกค้านะคะ หนูต้องเอาก่อนไปถึงหนูจะต้องเอาเครื่องทดลองใส่ให้ลูกค้าก่อน อันดับแรก พอถอดเครื่องเสร็จไปถึงบ้านลูกค้า เอาเครื่องลูกค้าใส่ อีกทีนะคะ ลูกค้าต้องได้ลองขับอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะมีปัญหาอะไรนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งนะคะ เอามาให้ชมคร่าวๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะได้เพิ่มเติม หรืออยากจะได้แบบนี้ก็แคปรูปส่งมาได้ เพราะว่ารถเรานะคะ มีนี่นะคะ เนี่ยรออยู่เลย รอให้ลูกค้าจองนะคะ นี่ก็ได้นั่นก็ต่อใหม่นะคะนั่นต่อใหม่นะคะ ต่อใหม่รอขึ้นกระบะใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทางเราก็ มียังไงก็ ถ้าลูกค้าสนใจไงก็โทรติดต่อมาสอบถามได้นะคะ มีรถหลายคันค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ระบบหน้าจะเหมือนกันหมดนะคะ ถึงจะเป็นงงเป็นเงาอะไรไงก็ลูกค้าบอกได้นะคะ อยากจะได้ทรงประมาณไหนเนาะโอเคค่ะ